นะครับ สวัสดีครับ มื้อนี้เฮาสิมาต้มปลานิลเด้อพี่น้อง นี่ครับ ผักน้ำมันฮ้อนแล้วครับ นี่ก็สิมีกระเทียม ใบมะกรูด ตะไคร้ หัวข่าครับ แล้วก็บักขามเปียก พริกสด ซอยใส่ครับผม แล้วก็หัวหอมใส่เรียบร้อยแล้วครับ ใส่ปลาเลย เครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องเอ้ย ใส่แต่เกลือกับไอ้ผงนัวน้ำปลาครับ ไผมักรสดีก็หยอดรสดีใส่นำเด้อ คันไผมักนะ เต้ต้มแซ่บต้มส้มครับผม นะครับ ตอนได้ใส่ผักเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวพร้อมเสิร์ฟครับ ทางนี้ก็เป็นยำปลาทูเค็มเด้อพี่น้องเอ้ย ย่างเรียบร้อยครับ มาใส่หอมแล้วก็พริก บักนาว รอตะไคร้อยู่ครับ คันบ่มีก็บ่ใส่นะ นี่ครับ สะดุ้งไฟเสือฮ้องไห้ครับ ยำปลาทูเค็ม แจ่วครับผม นี่ ลวกตับ ตัวนี้ส้มทอดครับผม กุนเชียง กุ้ง นี่ต้มปลานิลแซ่บๆ นะครับ แซ่บๆ นี่กันพี่น้อง ข้าวเหนียวนอน อ้ายทวนๆ เลยนะครับ แซ่บๆ เหมือนกันครับ
เพื่อน
เสีย
อยากลองเนื้อ
เนื้ออะไร
เนื้อนี้
กุนเชียงเลยน่ะ
เนื้ออันนี้
อ๋อ
เขากินไม่ได้หรอก
กินได้
งานยาก
ลองพริก ลองพริกนี่ให้เก่ง
ลอง
ครับ คือเป็นแจ่วแมงดาเปล่า
ปวดฟัน
ถึงเมื่อกระปุกแล้วพี่น้อง แจ่ว
แซ่บเลยเหรอ มันเป็นแมงดาเหรอ แมงดามันต้องมีกลิ่น มันบ่ได้มีแมง ปลาย่าง มันคือปลาย่าง
แมงดามันบ่
มันบ่ได้มีกลิ่นเลย
ก็ออกกินแมงดานะ
ของไผบุ บ่มีชื่อ มีแต่คนไทยซื่อๆ
เออ ก็ 2,500
ชื่อคนเฮ็ด เขามาขายอยู่นี่ไง 2,000
นี่ครับ ส้มงัวพี่น้อง ส้มเฮ็ดแต่มื้อไหน
ดูนอกค่ะ
ไม่ชอบแบบนั้นปิ้ง
โอ้
อะไร
อย่างก็ว่าเปลี่ยน
ไม่ต้องกิน เรื่องมาก
แม่ชอบกินอันนี้กับทอมาทอท่า
ต้มปลาแซ่บๆ
มันเหมือนคุกกี้
อากาศเย็นๆข้างนอกครับสดร้อนๆต้มปลาข้าวเหนียว
เราไม่กินหรอไม่เผ็ดได้หรอ
มาถอดมาซิมึง น้ำซุป มันแทนซุปได้ด้วยนี่
ไปฟังมา
รีบมากินรีบมากิน
อะไร ไอ้แบบ
เปล่าเหมือนหอน
เริ่มเลยปะ
ผมกินน้ำมัน กินตอน หมดแต่น้ำมัน
ยำปลาทูนี่ก็เข้าทายเด้อพี่น้องเอ้ย
ไปชิมนะทำข้าวเหนียว เข้มดีบอก
บ่
ก็เห็นเด็กฝรั่งกินอาหารไทย ขึ้นเน็ตก็กินอาหารไทยมา8 ครั้ง
ไปเสื้อฟอร์ดบ่
วะ
กลุ่มมันไปนอนหน่ะ
เนาะ
งั้นในเสียมมาหาอะไรเอาขนมบ่ตั้งแต่11 โมง
ไทย
เออป้าก็ไม่ได้สาวละเอียดกำลังเตือนแล้ว
ไทย
พี่ตุ้ม
อืม
ขายขนมโดนัทมาให้แล้วว่าไม่เอา ว่า
อ้วนแต่ก็กินได้
สีสันมันสวยมากเลย
ไหนอยากดู
แล้วบ่ได้เอาเบิ่งไอ้
โอ้ ไม่เอาต้มใส่หูจะข่อยก็ยังบ่หู
โอ้
หือ อยากกินก็ไปดิล่ะ ไม่ไปก็ไม่ได้กิน
บ่ขี้เกียจละ
โอ้
กับสารน้องกันเด้อพี่น้อง ยำหัวข่านะครับ
มันอยู่ที่ไหน
เป็นยา
เนโต้
ฮะ
เนโต้
เนตเตอร์อยู่ตรงไหน
เอร์พอร์ต
อืม ไม่ต้องมาเหรอ
ช่วงปลาย
จำเลยพี่น้องเอ้ย ระวังแต่กะ คิดนำเนี่ย
หากิน
เอาเนื้อด้วย
เวลาไปไทยจะได้ไปกินต้มปลาข่อใหญ่ ต้มปลาข่อใหญ่
เนื้อด้วย
ต้มปลาไข่
กินข้าวปั่นเดียว นิดหน่อยกินกุนเชียงให้หมดนะ
ห้ามเททิ้งเลยอร่อยมาก It's my order.
อ๋อ เอาพี่น้องเอ้ยแซ่บๆเหมือนกันครับเดี๋ยวสิกินไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้าครับเขา ฮ้อน จำปลาแซ่บๆหอมๆครับ